ทุกคนครับตอนนี้นะครับติมีแบรนด์สาหร่ายพวงองุ่นเป็นของตัวเองแล้วนะครับ นั่นก็คือขันติสาหร่ายพวงองุ่นครับครับที่สำคัญไม่เมือกไม่คาวเค็มน้อยครับทุกคน อันนี้เป็นข้อที่ทุกคนเนี่ยติดกันมากๆว่ามันเค็มมันคาวมันเมือก อันนี้ตัดปัญหาออกเลยครับ ได้ไปแล้วเนี่ยติท้าให้ลองดมกลิ่นได้เลยนะครับ จะไม่มีกลิ่นเหม็นคาวแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหนึ่งซองได้เยอะแค่ไหนครับ อันนี้เนี่ยเป็นน้ำสะอาดธรรมดานะที่เราล้างนะครับ มาใส่ในน้ำเย็นครับ ดีมากๆนะครับ นี่นะครับ นี่ครับทุกคน Frozen สาหร่ายพวงองุ่นแช่แข็ง ลองจิ้มกับขนมข้นหวานเลยนะครับ อืมมันเข้ากัน อืม ขันติ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับ คลิปนี้นะครับติจะมาทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้นานมากๆแล้วนะครับ ตั้งแต่คลิปที่ติไปเก็บสาหร่ายพวงองุ่นมานะครับ ปลาปลาตีน ทุกคนลูกปลาตีน คนอะไรก็สาหร่ายพวงองุ่นเต็มตัวติเลยครับตอนนี้ จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับทางร้านแบบนี้นะครับ แล้วก็ อืมกรอบกรอบละลายในปากนั่นก็คือติท้าจะกินสาหร่ายพวงองุ่นสามกิโลครับทุกคน <laughs> ก่อนเลยครับสาหร่ายพวงองุ่นสดๆแบบนี้นะครับ นี่หลายคนบอกว่าอ่ะสามกิโลน้อยไปนะ แค่นี้ไม่มันมันไม่ถึงโลได้ซ้ำมันแค่เบสิกครับทุกคน เพราะสิ่งที่อยู่ทุกหน้าทุกคนตรงนี้ คือสาหร่ายพวงองุ่นแสนน่ากินครับ กรุบกรอบแบบนี้เลยนี่ เยอะๆจุกๆ มาครับทุกคน กะละมังสุดท้าย โอ้โห เดี๋ยวจะปิดหน้าตีแล้วทุกคนสามกิโลเยอะมาก อืมน่ากินมากเลยครับกดไลค์คลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวถ้าถึง ห้าหมื่น ไลค์นะครับ ตินะครับ จะทำกิจกรรมแจกในแฟนเพจด้วย เจ้าสาหร่ายพวงองุ่นเนี่ย ใครที่ชอบหรือไม่ชอบ ใครที่เคยทานหรือไม่เคยทาน คลิปนี้ติอยากให้เปิดใจดูนะครับ แล้วจะรู้ว่าสาหร่ายพวงองุ่นที่ติกินเนี่ยมันอร่อยจริงๆ สดสะอาดครับ แถมมีประโยชน์หลากหลายด้วย ขันติสาหร่ายพวงองุ่นครับ เกือบครึ่งปีนะครับทุกคนที่ติได้เตรียมตัวทดลองมาจนได้สิ่งนี้ครับ ขันติสาหร่ายพวงองุ่นเป็นสาหร่ายพวงองุ่นออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากฟาร์มสาหร่ายที่ได้มาตรฐานนะครับ สวยมาก ที่สำคัญไม่เมือกไม่คาวเค็มน้อยครับทุกคน อันนี้เป็นข้อที่ทุกคนเนี่ยติดกันมากๆว่ามันเค็มมันคาวมันเมือก อันนี้ตัดปัญหาออกเลยครับ มันยังคงความสดสะอาดเก็บได้นานถึง สี่สิบห้า วัน ทีนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปแล้วมันจะเสียก่อนถึงแล้วนะครับ บริเวณซองจะมีวันผลิตวันหมดอายุบอกชัดเจนครับ เห็นซองแบบนี้นะครับ ขนาด หนึ่งร้อย กรัม เป็นแบบรีดน้ำออกแล้วนะครับ ถ้าเวลาแช่น้ำเย็นแล้วเนี่ย เขาจะฟูได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ถึง สองร้อย กรัมเลยทีเดียว หรือว่า สองขีดนั่นเอง ราคาก็สั้นๆง่ายๆนะครับทุกคน หนึ่งร้อย บาท แถมฟรีน้ำจิ้มครับ เป็นน้ำจิ้มรสเด็ดที่ทานคู่กับสาหร่ายนะครับ แซ่บอร่อยกรุบๆได้ที่บ้าน หรือจะเป็นของฝากของขวัญก็ได้นะครับ ประโยชน์เยอะมาก เดี๋ยวติจะขึ้นให้ดูด้านข้างนี้เลย สาหร่ายพวงองุ่นขันติเนี่ยนะครับ ไม่มีวัตถุกันเสียนะครับ และก็ไม่ใส่ผงปรุงรสนะครับ เราทำการให้สาหร่ายเนี่ยคายน้ำครับทุกคน พอเวลาคายน้ำเนี่ยเขาจะสามารถอยู่ได้นานมากขึ้น เราก็ทำการซีลแบบนี้ ใครที่ชอบกินสาหร่ายพวงองุ่นอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามาอุดหนุนสั่งซื้อกันได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับ หรือว่าทางไลน์ที่ติจะตึงไว้ให้นะครับ อันนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนเปิดใจลองได้นะครับ เพราะว่าเราเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดแล้วครับ พูดเยอะแล้วว่าอยากรู้แล้วใช่ไหมว่ามันทานยังไง รีดน้ำออกแล้วมันไปเย็นยังไงเหรอ มาดูวิธีการกินแบบง่ายๆกันเลยครับ ในเซตเนี่ยก็จะมีน้ำจิ้มนะครับ พร้อมกับตัวสาหร่ายเลยได้ไปเนี่ยควรเก็บแช่ในตู้เย็นนะครับ ก็ฉีกหรือว่าตัดซองได้เลยนะครับ ได้ไปแล้วเนี่ยติดท้าให้ลองดมกลิ่นได้เลยนะครับ จะไม่มีกลิ่นเหม็นคาวแน่นอน นี่ครับทุกคนเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ สาหร่ายของเรานะครับ ใส่ไปในน้ำสะอาดเลยทุกคน สามารถใส่ในปริมาณที่เราต้องกินนะครับ เช่นตินะครับ ทานหมดซองเลยครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหนึ่งซองได้เยอะแค่ไหนครับ จากนั้นนะครับก็ล้างน้ำครับ อันนี้เนี่ยเป็นน้ำสะอาดธรรมดานะครับ ไม่ใช่น้ำเย็นเลยนะครับ เพียงเราล้างก่อนนะครับหนึ่งรอบติแนะนำล้างขั้นต่ำหนึ่งครั้งนะครับ แต่ถ้าล้างมากกว่านี้นะครับ ความเค็มก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆครับ ใครไม่ชอบเค็มเนี่ยแนะนำให้ล้างสักสามเที่ยวเลยครับ จากนั้นนะครับนำสาหร่ายที่เราล้างนะครับ มาใส่ในน้ำเย็นครับ นี่นะครับเป็นน้ำที่แช่เย็นจากในตู้เย็นปกติเลยนะครับ ถ้ายิ่งใส่น้ำแข็งไปเนี่ยเขาจะยิ่งกรอบสดเด้งนะครับ แต่ว่าอันนี้ที่ทำให้ดูแบบสะดวกเลยนะครับ ก็คือน้ำแช่เย็นธรรมดาเลยครับ ไม่มีน้ำแข็งนะ พอโดนน้ำเย็นนะครับ ไม่ถึงหนึ่งนาทีครับทุกคนเขาจะสดเต่งตึงแบบนี้เลย อันนี้เนี่ยเป็นอันที่เอามาจากซองจริงๆนะครับ เมื่อกี้ที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ ว่าพอเทแล้วเนี่ยเขาจะฟูขึ้นมาเลยครับทุกคน ดีมากๆนะครับ นี่นะครับ หนึ่งซองได้เยอะแค่ไหน เดี๋ยวลองใส่จานให้ดูนะ
นี่นะครับ อันนี้ที่ลองใส่จานให้ดูนะครับ
ทุกคนเต็มจานปิบเลยนะครับ ถ้าเป็นกล่องเนี่ยก็เทียบกับราคาในท้องตลาดเท่ากันเลยนะครับ แต่ว่าของตีเนี่ยสามารถเก็บได้นาน สี่สิบห้า วัน และที่สำคัญเนี่ยเป็นของฝากของขวัญได้ด้วยนะครับ สะดวกมากๆ ซองแถมน้ำจิ้มต่อหนึ่งซองเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงซื้อสามก็ได้น้ำจิ้มสามซองนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ นี่ทุกคนขันติสาหร่ายพวงองุ่นครับ มันต่างจากแบบสดยังไงบ้าง มันต่างที่สีครับ เพราะว่าแบบสดเนี่ยจะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ แต่แบบที่ติทำเนี่ยคือเราเก็บในซองทึบครับ คลอโรฟิลจะหยุดทำงานทำให้สีเขียวเนี่ยเขาจางลงนะครับ แต่ไม่กระทบรสชาติที่ไม่มีเมือกและเค็มน้อยเนี่ย เพราะว่าเราทำให้สาหร่ายคายน้ำแล้ว เวลาสาหร่ายที่มาโดนน้ำตอนเราทานเนี่ยก็จะเป็นน้ำเย็นจากบ้านของเราเอง นั่นก็คือน้ำที่ไม่เค็มนะครับ และเมือกเนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะครับ เพราะเราเนี่ยรีดเขาออกหมดแล้ว ตัวสาหร่ายเนี่ยเวลาทานนะครับ เขาจะมีกากใยไฟเบอร์นะครับ ทุกคน สามารถทานเข้าไปได้เลยครับ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็สามารถนำออกได้นะครับ เพราะมันอาจจะไม่ลื่นคอเท่าแบบสด เพราะว่ามันไม่มีเมือกนั่นเอง แต่ตีแนะนำว่าให้ทานเข้าไปครับ เพราะประโยชน์เนี่ยมันอยู่ในตัวสาหร่ายทั้งหมดเลยนะครับ นี่ อันนี้เนี่ยเรายังกินกับซองในสาหร่ายขันติพวงองุ่นอยู่นะครับ น้ำจิ้มนะครับแซ่บมากจะเข้ากับตัวสาหร่ายเลย คลิปนี้เนี่ยตีจะกินสาหร่ายพวงองุ่น สามกิโลสลับกับคลิปที่ตีเคยกินกับเมนูต่างๆ โอ้ยความภาคภูมิใจ ทุกคนมันเยอะมาก ว้าว ยั่วๆจ้า นี่ครับทุกคน นี่นะครับทุกคนดู หลายคนไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามช่องขันติพร้อมกดปุ่มกระดิ่งฟุ้งฟิงกุ้งกิ้งด้านล่างด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของตีนะครับ อร่อยมาก อืม องุ่นแบบสด แล้วก็ โอ้ my god my god my god แข็งไปเลย นี่ frozen สาหร่ายพวงองุ่นแช่แข็ง ลองจิ้มกับขนมข้นหวานเลยนะครับ อืมมันเข้ากัน คำใหญ่ๆเลยนะครับ น้ำจิ้มแซ่บมาก ว้าว แซ่บๆ ละมุนมาก มันแบบกรุบมันเพลิน รสชาติสาหร่ายอันเนี้ยที่ล้างหลายรอบมันเลยแบบเค็มน้อยมากๆแทบจะไม่เค็มเลยนะครับ ทำให้กินได้เยอะมาก ได้ประโยชน์เต็มๆเลยครับ ตัวสาหร่ายนะครับต้องทานกับน้ำจิ้มนะครับโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยดูได้ที่เพจขันติเมอร์แมนเลยนะครับเดี๋ยวตีจะตึงลิงก์เพจไว้ให้ที่คำอธิบายคลิปและใต้คอมเมนต์คลิปนี้นี้เนี่ยตีจะส่งของดีๆนะครับให้ชาวพี่ๆน้องๆยูทูบเบอร์ช่องต่างๆนะครับช่องไหนทำคลิปเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปดูรีวิวของเขากันเยอะๆนะครับ ขันติสาหร่ายพวงองุ่นสดดีมีประโยชน์ ทุกคนมันเยอะมากสามกิโลตอนนี้ติเหลือประมาณเกือบเกือบหนึ่งโลนะครับติกินไปแล้วประมาณสองโล นี่คือ สาหร่ายที่เหลือนะครับทุกคน บอกก่อนเลยว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วอิ่มมากๆนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณทุกๆคนมากๆนะครับใครนะครับที่อุดหนุนของตีนะครับที่ขอให้คุณมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขอให้คุณโชคดีโชคดีตลอดไปนะครับขอบคุณครับคลิปนี้นะครับตีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายนะ love you นะครับรักนะขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับอย่าลืมมาช่วยกันอุดหนุนขันติสาหร่ายพวงองุ่นของตีด้วยนะครับตั้งใจทำมากๆอร่อยครับทุกคนอย่าลืมทำมากินแล้วก็ลง YouTube กันได้นะครับลงรีวิวกันได้เลย